ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาบอกว่าหลอดไพทอตเนี่ยใช้วัดอัตราเร็วของอากาศเทียบกับเครื่องบิน อ่ะ ก็คือรูปนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปของหลอดไพทอต อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าอากาศจะไหลปะทะปลายท่อและเบนออกไปด้านข้างผ่านรูที่เจาะไว้ แต่ไม่ได้เข้าไปในรู อ่ะ ดังนั้นอากาศบริเวณ พี หนึ่ง และ พี สอง เนี่ยจึงเป็นอากาศที่นิ่ง แต่ก็มีความแตกต่างกัน อ่ะ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าที่ปลายทรงกระบอกตัวในติดตั้งตัววัดผลผลต่างความดัน ซึ่งใช้คำนวณค่าอัตราเร็วอากาศ สมการข้อใดเขียนถูกต้อง อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ย แล้วความดันอากาศเนี่ยมันคือตรงไหน พี หนึ่ง กับ พี สอง เนี่ย พี หนึ่ง ก็คือ อ่า แรงลมเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาปะทะตรงนี้ แล้วก็มาดันตรงส่วนเนี้ย ตัววัดเนี่ยก็คือลมเนี่ยมาดันเป็น พี หนึ่ง ส่วนข้างนอกตรงนี้ก็คือ พี สอง พี สอง ข้างนอกกับข้างในเนี่ยก็คือ พี สอง เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ พี หนึ่ง กับ พี สอง ใครจะมากกว่ากัน ถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ย เซนส์เราบอกได้เลยว่า เฮ้ย พี หนึ่ง ต้องมีค่ามากกว่า เพราะว่าแรงลมเนี่ยมันปะทะเข้าไปตรงๆเลย ไปกดที่ พี หนึ่ง เอาไว้ ใช่ไหม ดังนั้น พี หนึ่ง ก็เลยต้องมีค่ามากกว่า อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าวัดผลต่างความดัน ผลต่างความดัน อ่ะ เราก็รู้เลยว่า เฮ้ย มันต้องเป็น P มากลบ P น้อยใช่ไหม ดังนั้น พี หนึ่ง ก็ต้องลบกับ พี สอง มีค่าเท่าไหร่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ อันนี้เราก็พอจะตัดช้อยได้ละ ตัดข้อไหนได้บ้าง ตัดข้อสองออก เพราะว่าเป็น พี สอง ลบ พี หนึ่ง ถูกไหม อันนี้ไม่น่าใช่ อ่ะ อ้าว อาจจะเป็น พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับศูนย์ ก็ได้ อ่ะ อันนี้ยังไม่ตัดก่อนนะ พี หนึ่ง บวก พี สอง อ้าว ไม่ใช่ พี หนึ่ง ลบ พี สอง อ่ะ มีอยู่สามช้อย หนึ่ง ห้า สาม ทีนี้ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยก็คือมันเป็นลมใช่ไหม มันก็คือของไหล ทีนี้เราต้องใช้สมการของแบร์นูลี สมการแบร์นูลีบอกว่าไงเอ่ย อ่ะ สมการแบร์นูลี บอกว่า พี หนึ่ง บวก โล จี เอช หนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง โล วี หนึ่ง กำลังสอง เท่ากับ พี สอง บวก โล จี เอช สอง บวกหนึ่งส่วนสองโล วี สองกำลังสอง อ่ะ ที่ พี หนึ่ง ความดัน พี หนึ่ง บวกโล จี เอช ความสูงที่หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย อ่ะ เขาบอกว่าความสูงเนี่ยเป็นระดับความสูง เครื่องบินเทียบกับน้ำทะเล ดังนั้นความสูงเนี่ยโล จี เอช หนึ่ง กับโล จี เอช สอง เนี่ยความสูงมันเท่ากัน ดังนั้นสองอันนี้พี่ตัด ได้ไหมเอ่ย เอช หนึ่ง ลบ เอช สอง มันเท่ากันไง ก็เลยตัดได้เลย อ่ะ บวกหนึ่งส่วนสองโล วี หนึ่ง กำลังสอง วี หนึ่ง ก็คือตรงนี้ อ่ะ มันเป็นความดันที่กดเข้าไปเด็กๆบริเวณ พี หนึ่ง ตรงนี้จะไม่มีความเร็วของลมได้ไหม ดังนั้น วี หนึ่ง ก็เลยกลายเป็นศูนย์ อ่ะ บริเวณ พี สอง ก็มีความดัน บวกหนึ่งส่วนสองโล วี สอง กำลังสอง เพราะว่า อ่า อากาศเนี่ยมันต้องไหลเข้ารูด้วย ดังนั้นบริเวณ พี สอง จะต้องมีความเร็ว พี สอง อ่ะ พี่ก็จะได้เป็น พี หนึ่ง ลบ พี สอง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสองโล วี สอง กำลังสอง อ่ะ ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อที่ ห้า ครับ ข้อนี้ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง เขาบอกว่า เมื่อนำขวดน้ำอัดลมออกจากตู้เย็นที่เย็นจัด แล้วก็เปิดฝาขวดออกเนี่ย จะสังเกตเห็นไอน้ำเย็นเนี่ยพุ่งออกมาจากปากขวด อ่ะ สถานการณ์เนี้ยเขาบอกว่าอากาศที่อยู่เหนือน้ำอัดลมเนี่ย จะมีเครื่องหมายปริมาณความร้อน พลังงานภายใน แล้วก็งานเนี่ยเป็นไปตามข้อใด อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอ่านข้อ ยี่สิบสอง จบแล้วเนี่ย เรารู้ไหมครับ มันคืออะไร เรื่องอะไร อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันคือเรื่องของ อะไรเอ่ย กฎเทอร์โมไดนามิกข้อที่หนึ่งใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่า อ่า การเปลี่ยนแปลงความร้อนเท่ากับ การเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในบวกกับการเปลี่ยนแปลง งาน อ่ะ ทีนี้พวกเราต้องรู้ก่อนว่า สมมติพี่มีขวดน้ำอัดลมขวดหนึ่ง ปิดฝาอยู่ อ่ะ แล้วมันก็จะมีฟอง เอ่อ ตรงเนี้ยมันก็จะ คัด Action อ่ะพี่มีขวดน้ำอัดลมขวดหนึ่ง ปิดฝาไว้อยู่ อ่ะข้างในก็จะมีน้ำอัดลมอยู่ใช่ไหมครับ ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นแก๊ส อ่ะทีนี้พอเราเปิดขวดปึ้ง ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเรา อ่านึกถึงความเป็นจริงเนี่ย เราไปซื้อน้ำอัดลมที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ย แล้วเอามา คัด อ่ะถ้าเกิดพี่มี น้ำอัดลมขวดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ทีนี้ เราจะรู้ว่า เฮ้ย ไอเหนือน้ำตรงเนี้ย บริเวณที่เหนือน้ำตรงเนี้ยก็จะเป็นแก๊สใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้เรารู้ได้ไงว่าเป็นแก๊ส เราลองสังเกตดูเวลาเราเปิดฝาน้ำอัดลมเนี่ย เราจะได้ยินเสียงฟีใช่ไหมครับ ก็คือมีเสียง แก๊สเนี่ยถูกถ่ายเทออกมา อ่าทีนี้หมายความว่ายังไงทำไมแก๊สถึงต้องถ่ายเทออกมา เพราะว่าข้างในเนี่ยมีความดันสูงกว่าข้างนอก ถูกไหมครับ พอเราเปิดฝาเนี่ย ความดันเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย พอเราเปิดฝาเนี่ยความดันข้างในก็จะลดลงใช่ไหมพอความดันลดลงเนี่ย หมายความว่าอะไรเอ่ย อ่ะถ้าเกิดเรานึกไปถึงเรื่องของ ลูกสูบ อ่ะพี่ขอเชื่อมไปนะ ถ้าเกิดความดันลดลงหมายความว่าเราเพิ่ม มีการเพิ่มปริมาตรถูกไหมครับ ปริมาตรเพิ่มขึ้น อ่ะ พอปริมาตรเพิ่มขึ้นหมายความว่ายังไง ถ้าเกิดเราจำได้ปริมาตรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือลูกสูบเนี่ยถูกดันออกใช่ไหมแล้วใครดันล่ะ ก็คือระบบเนี่ยใช่ไหมดันลูกสูบอันเนี้ยออกไป อ่ะระบบดันลูกสูบออกไปแสดงว่าระบบเนี่ยทำงานใช่ไหมก็คือทำงานทำงานแสดงว่าระบบทำงานเนี่ยก็คืองานจะมีค่าเป็นบวก อ่ะ งานจะมีค่าเป็นบวก อ่ะงานมีค่าเป็นบวกในที่นี้ถ้าเกิดเราดูในช้อยเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเท่ากับศูนย์น้อยกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์งานเป็นบวกแสดงว่างานต้องมีค่ามากกว่าตัวนี้ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ก็คือ มากกว่าศูนย์ อ่ะแล้วเดลต้า Q ล่ะเป็นบวกหรือเป็นลบ คัด อ่าแล้วเดลต้า Q เนี่ยการถ่ายเทความร้อนเนี่ยมีไหม ในการถ่ายเทความร้อนเด็กๆการที่เราเปิดฝาขวดเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากแสดงว่า ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดการถ่ายเทความร้อนเลยเราก็เลยให้เดลต้า Q ตรงเนี้ยมีค่าเป็น ศูนย์ ได้ไหมครับ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเฮ้ย Q เนี่ยมันมีค่าเป็นศูนย์นะเนี่ยก็จะมีข้อหนึ่งถูกห้าถูก แล้วก็ข้อสองถูกอ่ะแล้วเราก็รู้อีกตัวหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วเดลต้า Q เนี่ยมันต้องมากกว่าศูนย์อ่ะ เอ้ยขอโทษครับ คัด และเราก็ต้องรู้ว่างานเนี่ยก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์อ่ะข้อนี้ถูก ข้อนี้ผิด ข้อนี้ผิดอ่ะเห็นไหมเราตอบได้เลยตอบข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะแล้วทำไมเดลต้า U ถึงเป็นค่าน้อยกว่าศูนย์พวกเราดูตรงนี้ พวกเราจำไว้เลยว่าสมการเนี่ยเครื่องหมายเท่ากับต้องศักดิ์สิทธิ์เสมอสองฝั่งต้องเท่ากันใช่ไหมครับฝั่งซ้ายจะต้องเท่ากับฝั่งขวาพอตรงนี้มันมีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ยจะทำยังไงให้สมการเนี้ยฝั่งฝั่งขวาเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเดลต้า U เนี่ยก็ต้องมีค่าน้อยกว่าศูนย์เพื่อหักล้างกันให้ตรงนี้มันกลายเป็นศูนย์ได้ไหมครับโอเคนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งครับข้อที่ยี่สิบสามครับเขาบอกว่าเพราะเหตุใดกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยจึงสามารถเห็นภาพที่มีขนาดเล็กมากได้ชัดกว่ากล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงอ่ะข้อนี้พี่บอกคำตอบเลยนะครับก็คือตอบข้อที่ห้าครับทีนี้เรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมอ่ะก่อนอื่นความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนที่ใช้ในกล้องจุลทรรศน์สั้นกว่าความยาวคลื่นแสงอ่ะเขาบอกว่าแลมดาของอิเล็กตรอนจะต้องน้อยกว่าแลมดาของแสงอันนี้ก็คือข้อที่ห้าเขาบอกไว้อย่างนั้นอ่ะทีนี้เรามาดูว่าทำไมข้อที่ห้าถึงถูกก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยอิเล็กตรอนเรารู้มาตลอดว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันคืออนุภาคใช่ไหมครับอ้าวแล้วอยู่ๆมันไปเป็นคลื่นได้ยังไงเป็นได้ครับมีใครบอกเอาไว้เดอบรอยได้ทำการทดลองใช่ไหมแล้วก็บอกไว้ว่าอ่าเดอบรอยอ่ะเดอบรอยเนี่ยบอกไว้ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันสามารถประพฤติตัวเนี่ยเป็นคลื่นได้อ่าพออิเล็กตรอนเนี่ยมันเป็นคลื่นแลมดาเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าแสงใช่ไหมอ่ะพอแลมดามันความยาวคลื่นเนี่ยมันน้อยกว่าแสงเกิดอะไรขึ้นเด็กๆการที่เราจะเห็นเนี่ยเอ่อเห็นภาพวัตถุที่ผ่านกล้องจุลทรรศน์เนี่ยใช่ไหมครับมันเกิดจากการที่คลื่นของแสงเนี่ยไปกระทบกับวัตถุที่เรากำลังดูอยู่แล้วก็เราก็จะเห็นเป็นวัตถุอันนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้วัตถุที่มันขนาดเล็กมากๆเนี่ยบางทีเนี่ยความขนาดเนี่ยมันเล็กกว่าความยาวคลื่นของแสงดังนั้นเนี่ยแสงมันก็เลยสะท้อนออกมาได้ไม่ชัดใช่ไหมมันสะท้อนออกมาได้ไม่ดีอ่ะเพราะว่าขนาดมันเล็กแต่ว่าความยาวคลื่นของแสงเนี่ยมันใหญ่กว่าอ่ะดังนั้นอิเล็กตรอนเนี่ยที่มันมีความยาวคลื่นที่สั้นกว่าใช่ไหมครับมันก็จะไปตกกระทบกับวัตถุที่มีขนาดเล็กมากกว่าเนี่ยได้ดีกว่าก็เลยทำให้ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยสามารถ มองเห็นวัตถุที่เล็กกว่าได้ดีแล้วก็ได้ชัดมากกว่ากล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสง ดังนั้นตอบข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับเขาบอกว่าในการทดลองปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก มีการปรับค่าความต่างศักย์จนกระทั่งทำให้แอมมิเตอร์เนี่ยอ่านค่าได้เป็นศูนย์เพื่อวัดค่าอะไรอ่ะทีนี้เด็กๆก่อนอื่นเนี่ยปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราฉายแสงโฟตอนใช่ไหมครับไปที่ แผ่นแคโทดแผ่นโลหะฝั่งแคโทดตรงเนี้ย ขั้วแคโทดใช่ไหมครับอ่ะไอ้เจ้าขั้วแคโทดเนี่ยจริงๆอันเนี้ยเด็กๆมันก็คือหลอดรังสีแคโทดซึ่งข้างในเนี่ยสูบเอา อากาศออกให้เป็นสุญญากาศใช่ไหมแล้วก็ ใส่ความต่างศักย์ให้มันให้ขั้วแคโทดกับแอโนดเนี่ยมันมีความต่างศักย์อ่ะทีนี้พอเราฉายแสงโฟตอนเข้าไปเนี่ยโฟตอนจะไปทำลายแรงยึดเหนี่ยวของอิเล็กตรอนที่มันยึดกันทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกแล้วก็วิ่งไปฝั่งแอโนดอิเล็กตรอนที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วก็วิ่งไปด้วยความเร็วซึ่งความเร็วตรงเนี้ยมันทำให้เกิดพลังงานจลน์เกิดขึ้น อ่ะทีนี้โจทย์เขาบอกว่าเฮ้ยแล้วจะทำให้แอมมิเตอร์อ่านค่าเป็นศูนย์แอมมิเตอร์อ่านค่าเป็นศูนย์เมื่อไหร่ก็เมื่ออิเล็กตรอนเนี่ยมันหยุดใช่ไหมครับเมื่ออิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่วิ่งมาถึงฝั่งแอโนดใช่ไหมถ้าเกิดอิเล็กตรอนมันไม่วิ่งมาฝั่งเนี้ยมันหยุดแอมมิเตอร์ก็จะอ่านค่าได้เป็นศูนย์ อ่ะแล้วแอมมิเตอร์มันจะอ่านค่าเป็นศูนย์ได้ยังไงมันอ่านค่าเป็นศูนย์ได้ก็ต่อเมื่อเราปรับความต่างศักย์ตรงเนี้ยให้เป็นค่าค่าหนึ่ง อ่ะปรับจนอิเล็กตรอนเนี่ยมันหยุด
ซึ่งเราเรียกความต่างศักย์ตรงนี้นะครับว่าความต่างศักย์หยุดยั้งครับ
อ่ะการที่อิเล็กตรอนหยุดเนี่ยมันจะทำให้พลังงาน จลน์ตรงเนี้ยเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน ศักย์ ไฟฟ้า อ่ะได้ไหมครับ ทันนะก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยมันหลุดออกมามันหลุดออกมาด้วยความเร็วถูกไหมพอทีเนี้ยเขาไปปรับความต่างศักย์เนี่ยทำให้อิเล็กตรอนมันหยุดพออิเล็กตรอนมันหยุดเนี่ยแอมมิเตอร์จะอ่านค่าได้เป็นศูนย์ อ่ะพอ พลังงานจลน์เนี่ยถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์ ไฟฟ้า เฮ้ยแล้วเราหาค่าอะไรได้ล่ะ เราจะรู้ค่าอะไรเอ่ยพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเราหาจากไหนเอ่ย ก็ ศักย์ไฟฟ้าหาจาก Q คูณกับ V ถูกไหม อ่ะพอเรารู้ค่า V ที่เราปรับตรงเนี้ยเด็กๆพอเราปรับไปเท่าไหร่เราก็จะรู้ค่าของมันเราก็เอา V เนี่ยมาแทนค่าพอเรารู้ค่าพลังงานศักย์ไฟฟ้าเราก็จะรู้ค่าพลังงานจลน์ ด้วยดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นพลังงานจลน์สูงสุดก็คือพลังงานที่อิเล็กตรอนมันวิ่งออกมา อ่ะ ได้นะครับข้อนี้ผ่านนะ เด็กๆ พี่ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ไอ้เจ้าหลอดรังสีแคโทดเนี่ย หลักการทำงานของมันก็คือ ใส่แผ่นโลหะเข้าไปสองแผ่นใช่ไหมครับ แล้วก็ เนี่ยแผ่นโลหะตรงเนี้ยสองแผ่น แล้วก็ต่อ ไอ้เจ้าแผ่นสองแผ่นเนี่ยด้วยเข้าด้วยกันแล้วก็ใส่ ความต่างศักย์เข้าไป ทำให้แผ่นสองแผ่นเนี้ยเกิดความต่างศักย์เกิดขึ้น อ่ะทีนี้แล้วยิงแสงโฟตอนเข้ามาใช่ไหมครับ ก็จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมันหลุด อิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะวิ่งจากขั้วแคโทดไปหาแอโนดอยู่แล้ว อันนี้พื้นความรู้พื้นฐานใช่ไหมอ่ะพออิเล็กตรอนมันวิ่งไปฝั่งแอโนดเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนที่หลุดออกมาตรงนี้เราจะเรียกอิเล็กตรอนตัวนี้ว่าโฟโตอิเล็กตรอน อ่ะเราจะเรียกโฟโตอิเล็กตรอนนะครับไอ้เจ้าอิเล็กตรอนที่มันหลุดออกมาตรงนี้ ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อสุดท้าย เขาบอกว่าถ้าเขียนกราฟระหว่างค่าครึ่งชีวิตกับเลขมวลของธาตุจะมีแนวโน้ม แนวโน้มของกราฟเป็นดังข้อใด อ่ะ ก่อนอื่นเด็กๆ ค่าครึ่งชีวิตคืออะไรเอ่ย ก็คือ เวลาที่อะไรเอ่ย ธาตุสลายตัวเหลือครึ่งหนึ่งของมวลเดิมใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้ทุกคนรู้ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเวลา ค่าครึ่งชีวิตเนี่ยก็คือเวลาที่ คัด ค่าครึ่งชีวิตนะครับก็คือ อ่า เวลาที่ ธาตุนั้นสลายตัวให้เหลือครึ่งหนึ่งของ มวลเดิมใช่ไหมครับ สลายตัวก็คือ มีเท่าไหร่ พอเวลาครึ่งชีวิตผ่านไปก็จะเหลือครึ่งหนึ่งของมวลเดิม พอเวลาผ่านไปก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งของมวลที่เหลืออยู่ ก็จะครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่า มันมีแนวโน้มไหม ข้อนี้ตอบไม่มีแนวโน้มนะครับ เพราะว่าไอ้ครึ่งชีวิตของธาตุเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชนิดของ ธาตุแต่ละชนิดไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นมันไม่มีแนวโน้มนะครับ เพราะว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยก็มีครึ่งชีวิตไม่เท่ากัน อ่า ดังนั้นตอบข้อที่หนึ่งครับ